สวัสดีครับ ผมทอมมี่ผู้ชายหัวใจพันสิ่งครับวันนี้มา รีวิวนะครับ มีดเดินป่า นะครับ ของสำนักบ้านมีดบินนะครับ เป็นมีด ป่าไผ่นะครับ ของฝีมือนวูฟเล่มนี้นะครับ เพราะว่าใช้มาอันนี้เอาไปใช้งานจริงมาแล้วนะครับ เป็นอะไรที่มัน จัดได้ว่าสุดๆนะ อย่าฟันไผ่นะครับ ก็3 ทีเองขาดนะไม่ได้ฟันเต็มแรงนะฟัน พอประมาณนะครับผมไม่ได้ฟันหวดเต็มแรง แล้วก็เมื่อวานนะไม่ได้ถ่ายเพราะว่าแบตหมดวันก่อนไปล้มมะพร้าวในสวนมา ก็ ฟันง่ายๆนะครับกินเนื้อดีมากเลย นะครับ ก็เลยมาพิจารณาดูว่า มันให้แรงได้ดีจริงๆครับเวลาฟาดแล้วน้ำหนักมีดเวลามันลง เวลาน้ำหนักคมมีดลงบน วัตถุที่ผมฟันนะแล้ว มัน เข้าเนื้อไม้ได้ดีเลยนะครับ เพราะอะไรก็เลยมาลองดูพิจารณาดู ก็เห็นได้ว่าอ๋อ การคม ความหนาของมีดนะครับเล่มนี้ที่นวุบตีมานะครับคือ จะไล่จากส่วนที่เป็นด้ามเนี่ยบางนะครับแล้วก็ ไปทิ้งน้ำหนักไว้ที่ปลายมีดนะครับงั้นเวลาหวดเนี่ยน้ำหนักมันจะลงในส่วนที่ท่อนบน แล้วเวลา ปะทะ แรงปะทะก็จะสูงนะครับทำให้กินเนื้อ ไม้เข้าไปได้ดีเลยนะครับอีกทั้งนะครับเชือกนะครับการร้อยเชือกแบบคัตติ้งนะครับ การร้อยเชือก safe นี่ก็จะก็ช่วยในการ เพิ่มแรงนะครับ เพิ่มแรงหวดได้เต็มที่นะเพราะเราจะไม่เพราะมันไม่เราไม่พะว้าพะวงในการกลัวว่ามีดจะหลุดมือนะครับ เล่มนี้จัดได้ว่าเป็น มีดที่เดินแล้วก็มีดเดินมีดใช้ได้ดีเลยล่ะถ้าในการเดินป่านะครับเป็นมีดเบิกทางมีดใช้งานหนักได้ดีแล้วก็คมมีดนะครับรักษาคมได้ดีนะครับการชุบมาเนี่ยรักษาคมได้ดีเลยนะครับ ก็ฟันไผ่ไปแล้วนะครับฟันทั้ง ตาไผ่ทั้งข้อไผ่ทั้ง ลำไผ่ ฟันได้ฟันในพื้นที่ที่มันแคบนะ
น้ำบู ปราบไผ่ได้จริงหรือเปล่า
ก็ฟันมาแล้ว แล้ว ก็มาฟันมะพร้าวต่อเมื่อวานนะต้นมะพร้าว ผลปรากฏคือคมยังรักษาได้ดีนะครับผมไม่ต้องมารับคมใหม่ คมยังกิ๊กเหมือนเดิม ก็อย่างหนึ่งคือนาฟูแกเพิ่ม ส่วนคมหนาตรงปลายมีด ตรงด้านนี้มาเพื่อในการแซะนะครับ ในการแทงหน่อไม้ก็ได้นะครับ แต่ ก็มีจุดด้อยอยู่นิดหน่อยนะครับคือด้าม บางไปนิดนึงนะครับ ก็แต่ถ้าคนมือเล็กก็โอเคครับแต่พอดีผมมือค่อนข้างใหญ่ๆมันก็เลย อาจจะ จับหลวมไปนิดนึงนะครับถ้าด้ามอวบกว่านี้อีกสักหน่อยหนึ่งนะครับเหมาะเลยนะครับก็อันนี้ไม่ใช่ปัญหา มันแก้ได้นะครับถ้าเราจะทำไว้เป็นมีดใช้งานจริงๆก็ใช้ เดี๋ยวผมใช้หนังพันเอานะครับ ใช้หนังพันให้มันหนาขึ้นมาอีกนิดเดียวนะครับเสริมด้านข้างของประกับให้มันนูนขึ้นมานะครับ ก็จะเพิ่มความกระชับได้ดี นะครับ เล่มนี้ฟันไม้ไม่กินแรงจริงนะครับ ชอบจริงอาจารย์ นะครับตรงนี้ เหมาะกับการเข้าป่า เล่มนี้ถ้าใครเป็นนักเดินป่านะครับแนะนำครับ จัดได้ว่า สุดๆนะครับ ก็ในชุด ใน ชุดเดินป่าของผมนะครับก็ จะมีประมาณที่ในรูปที่เคยหลายๆครั้งที่เคยโพสต์ไปก็ประมาณก็มีเป็น นะครับ บางทีบางป่าก็ไม่มีปืนเนาะปืนก็ไม่ได้เอาไป นะครับบางป่าบางทีเราก็ไม่มีปืนบางทีบอกโหน้าทอมพกอะไรทีเดียวเยอะแยะขนาดนี้มันไม่ได้หมดนี่หรอกครับ เพราะบางป่าเราก็ไม่มีเราก็ไม่ได้ผมก็ไม่ได้เอาปืนไปนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยมีดอย่างน้อยมี3เล่มอยู่แล้วนะครับ คือเล่มหนึ่งและเล่มเบิกทางนะครับ เป็นเล่มที่ใช้ในการเบิกทาง ก็ บางคนก็ใช้ตาจระเข้ก็นี้ก็ดีนะผมว่าเพราะว่ามันใช้การผลิตโดยอุตสาหกรรมนะครับโดยเหล็กของ มีดตาจระเข้เนี่ยเขาใช้เครื่องรีดนะเวลาไม่ได้ใช้การทุบการตีเหมือนมีดทั่วไปบ้านเรานะครับก็ดีแล้วก็ราคาถูกดีนะครับ แต่ว่ารับยากนิดนึง รับให้คมค่อนข้างจะยากต้องใช้ฝีมือหน่อย ก็อีกเล่มหนึ่งก็จะเป็นมีดไฟเตอร์นะครับเป็นไว้นะครับป้องกันตัวหรือว่า ใช้ทำครัวก็ได้นะครับดังนั้น อีกเล่มหนึ่งของผลงานนาวูฟนะครับ ก็จะเป็นโบวี่นะครับเป็นมีดโบวี่อันนี้แหนบจิ๊บนะครับ เล่มนี้แหนบจิ๊บแต่ฝักเนี่ยเป็นรูปเป็นไส้เดือนนี่แหละ <laughs> น่ารักดีครับ เล่มนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นมีดทำครัวได้ด้วย เพราะว่า ท้องมีดตรง ส่วนโค้งเนี้ยมันสามารถปาดได้เฉือนได้ถลกหนังสัตว์ได้นะครับ อีกทั้งสับ นะครับ เป็นมีดที่ เหมือนกันว่านำ ฟันได้นะครับ สับได้นะครับ หั่นได้ เพราะว่าก็ท้องมีดมันก็ไม่ได้เว้ามากเกินไปนะครับ หั่นอะไรก็ได้ นะครับก็ใช้เป็นมีดครัวในป่าก็ได้ หรือว่าจะ ไฟเตอร์นะครับ มีดถลกหนังได้ แล้วก็ด้วยความยาวที่ ไม่สั้นไปแล้วก็ไม่ได้ยาวจนเกินไปนะครับ ก็ ใช้งานหนักได้เหมือนกันนะครับ เล่มนี้ก็ ใช้ตัดไผ่ในที่แคบๆมาแล้วเหมือนกัน นะ ก็เป็นมีดที่อาจารย์วูบออกแบบมาได้ เล่มนี้ ด้ามเดิมเหมาะเลยครับ เป็นไม้พยุงเนาะไม้พยุง ด้ามเหมาะมือมากครับด้ามเหมาะมือมากมีทั้ง นะครับ มีสำหรับการให้น้ำหนักในการเหลา หรือบาก มีร่องมีลายกันลื่นมาให้ที่นิ้วนะครับ ตรงนี้ก็ทำไว้เหมือนกันนะครับ ก็ เป็นงานที่ดิบๆดีครับเป็นดูอาร์ตแต่ว่า ให้อารมณ์ได้ดีมากเลย ชอบจริง หรืออาจจะเป็นแนวผมด้วยเนาะ เล่มนี้นะวูฟบอกว่าเป็นเล่มนี้น้าทอมเลย ก็น้าทอมจริงๆเลยนะครับ ส่วนก็อันนี้เป็น เหมือน เป็นมีดห้อยคอที่ผมเคยรีวิวไปมันเป็นก๊อกสุดท้ายนะครับ ที่มันจะติดตัวไปตลอดมันเป็นก๊อกสุดท้าย ก็ที่ต้องสละทุกสิ่งเพื่อ หนีอะไรสักอย่างสละทุกสิ่งเพื่อให้น้ำหนักในตัวมันเบาแล้วคล่องแคล่วนะครับ ก็จะอันนี้มันก็จะติดตัวไปมันก็เป็นก๊อกสุดท้าย ที่ เรา ผมจะมี ของมีคมติดตัวไปเพื่อสร้างสิ่งอื่นนะครับ ที่เหลือก็เป็นทักษะล้วนๆนะครับ ส่วนปืนก็คงไม่รีวิวเพราะว่ามันเป็น prop ผมว่ามันเป็น prop เพราะว่าบางป่าก็คงเข้าไปไม่ได้นะครับ บางป่าก็เข้าไปได้ นะครับ ก็ ส่วน เป็นก็จะมาแนะนำนะครับ เพราะว่ามีด ที่ เราคือใช้ได้ครับมันใช้มันไม่ใช่แค่ ดูแล้วมันเป็นศิลปะดูอาร์ตแต่ว่ามันเอาไปใช้งานได้จริงๆนะครับใช้ได้งานได้จริงๆแล้วก็ใช้ได้ดีซะด้วยนะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องของสนิมนะครับ เรื่องของสนิมอันนี้มันเป็นเหล็กแหนบครับมันก็ธรรมดาละว่ามันอาจจะมีบ้างนะครับแต่ว่า มันเป็นมีดใช้งานน่ะเราคงจะไม่ได้เอาไว้แบบ นี่ก็เริ่มมีร่องรอยของ ด่างๆเห็นไหมฮะ การใช้นะครับก็อาจจะมีบ้างนะครับแต่ อย่าไปวอรี่มันครับ เรื่องพวกนี้ผมไม่ได้ซื้อมาเก็บถ้าซื้อมาเก็บก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะ ก็ แนะนำครับอาจารย์บู๊บ สำนักบ้านมีดบินถ้าไม่รู้จักก็ ช่างที่มีเมียเยอะ นั่นแหละ โอเคครับขอบคุณครับ